ช่วงนี้ทีมข่าวกีฬา ThaiPBS ลงพื้นที่ไปนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลปะแตคัพนะคะรวมทั้งกิจกรรมกีฬาในจังหวัดชายแดนใต้ก็ทำให้เห็นว่าเยาวชนที่นั่นมีความรักความศรัทธาในกีฬาฟุตบอลที่จะใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไปติดตามบรรยากาศกับคุณธนิตเอิบสุขค่ะรายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะคุณธนิตเชิญค่ะ
ครับจากการที่ทีมข่าวกีฬา ThaiPBS ครับได้เดินทางมาเสวนาฟุตบอลที่ตำบลประแตจังหวัดยะลาครับทำให้เห็นภาพชัดว่าเยาวชนที่นี่ครับมีความหวังและความฝันครับที่ต้องการใช้กีฬาฟุตบอลครับเป็นใบนำทางที่ดีของชีวิต เป็นเวลากว่า สิบห้า ปีครับที่ทีมฟุตบอลเทศบาลตำบลปะแตจังหวัดยะลายังคงเดินหน้าสร้างทีมด้วยความหวังครับที่ต้องการเปิดโอกาสให้เยาวชนในเขตพื้นที่ได้ใช้ฟุตบอลเป็นใบเบิกทางที่ดีในชีวิต โดยเฉพาะการต่อยอดในเรื่องของการศึกษาและพัฒนาฝีเท้าสู่เวทีอาชีพกับยะลาในไทยลีกสาม โดยนักเตะในทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นสายเลือดปะแตทำให้ความผูกพันระหว่างนักเตะกับทีมแน่นแฟ้มแบบครอบครัวส่งผลให้ห่างไกลจากเรื่องยาเสพติดและอบายมุขต่างๆสู่การสร้างสรรค์สังคมที่ดีในเทศบาลตำบลปะแตครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเด็กพื้นที่ปะแตเขามีความรู้สึกว่า อยากจะเตะฟุตบอลกันนะครับทีนี้ในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดก็ผมว่าปะแตนี่เบาบางเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีสนามบอลเองผมก็เปิดโอกาสให้เด็กมาเตะทุกทุกทุกเย็นนะครับโดยเฉพาะ เยาวชนผมมีความตั้งใจว่าอยากจะให้เด็กปะแตเนี่ยต่อไปอย่างน้อยสักคนหนึ่งต้องต้องในต้องไปเตะในระดับบอลอาชีพให้ได้สักคนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ พยายามสร้างแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆต่อไปในตำบลปะแตครับผม
แม้การอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจะเป็นอุปสรรคในการต่อยอดของเยาวชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่ทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงนักฟุตบอลทุกคนก็มีความฝันจะใช้ฟุตบอลพัฒนาคุณภาพชีวิตและครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นกว่าปัจจุบัน
เรื่องนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับก็อยากให้เด็ก มีเวทีให้เล่นเพราะว่าไม่มีเวลาว่างไปอยู่กับสิ่งอบายมุขนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้มีเวทีให้น้องๆได้ห่างกับยาเสพติดเพราะว่าในละแวกเดี๋ยวนี้ก็สามจังหวัดก็ดูดูแล้วก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็อยากให้ ให้ดูแลจากด้านนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆให้ห่างไกลยาเสพติดแล้วก็จะได้มาอยู่ในวงการฟุตบอลนะครับผมก็เน้นอย่างหนึ่งก็เด็กในพื้นที่เพราะว่าเด็กในพื้นที่ ก็ผมดูดูแล้วเด็กในพื้นที่มีฝีเท้านะครับผมอยากจะสร้างน้องๆนะครับเพราะว่าเด็กในพื้นที่นี้พอไปสู้กับ คนที่ว่าต่างจังหวัดก็บางทีอาจจะตื่นหรือว่าเล่นไม่ออกนี่แหละผมอยากให้เปิดโอกาสและเปิดพื้นที่ให้เด็กในพื้นที่ นะครับผม
ฟุตบอลเนี่ยก็คือสามารถสร้างอาชีพ ได้ครับ ก็คือสามารถหารายได้ให้แก่ครอบครัวครอบครัวเรา ใช่ครับ สามารถ สร้างชื่อเสียงให้เรา ในวงการลูกหนัง ก็คือ ต่อยอดให้เราแบบมี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครับถ้าเราอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ที่มีความ ที่ประสบความสำเร็จอันดับแรกก็คือเราก็ต้องอดทนขยันฝึกซ้อม แล้วก็มีวินัยในตัวในในในตัว ในอนาคตก็ความฝันของผมก็อยากก็คิดอยาก อยากจะติดทีมชาติอยากเล่นในระดับลีกสูงๆอะครับ
โดยทีมฟุตบอลเทศบาลตำบลปะแตครับยังคงพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องด้วยแผนงานการสร้างอะคาเดมี่ชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีครับซึ่งถือเป็นโมเดลสำคัญที่จะทำให้ทีมเล็กๆทีมนี้ได้ผลักดันเยาวชนสู่ความฝันในเส้นทางฟุตบอลต่อไป ซึ่งในศึกฟุตบอลเจ็ดคน ThaiPBS แชมเปี้ยนคัพครับหรือปะแตคัพทีมปะแตตั้งเป้าจะไปถึงแชมป์ให้ได้ในปีนี้ครับ ต่อที่เวทีเสวนาลูกหนังภูธรครับที่จัดโดย ThaiPBS ซึ่งมีบุคลากรฟุตบอลในจังหวัดยะลาร่วมสะท้อนปัญหาและข้อเสนอให้กับผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดใหม่ภายใต้การนำของมาดามแป้งครับนวลพันธ์ล่ำซำ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่มีทั้งเรื่องของโอกาสพัฒนาเยาวชนในพื้นที่การมอบเงินอุดหนุนให้กับสโมสรในไทยลีกสามรวมถึงคุณภาพของสนามฟุตบอลที่ยังไม่ได้มาตรฐานครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวครับถือเป็นโจทย์ใหญ่ของมาดามแป้งครับที่ได้ประกาศชัดเจนว่าต้องการส่งเสริมฟุตบอลในไทยลีกสามอย่างเต็มที่โดยเฉพาะการปลุกกระแสที่ท้องถิ่นนิยมครับผม ครับก็ต้องบอกว่าการที่ทีมข่าวกีฬา ThaiPBS ครับได้มาเสวนาที่ตำบลประแตจังหวัดยะลาในครั้งนี้ครับทำให้มองเห็นภาพกว้างของปัญหาที่เกิดขึ้นในฟุตบอลชายแดนใต้อย่างชัดเจนครับซึ่งเรื่องนี้ครับถือเป็นเรื่องสำคัญครับที่มาดามแป้งครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ต้องลงมาแก้ไขและใส่ใจอย่างเร่งด่วนครับเพราะฟุตบอลไทยลีกสามถือเป็นรากหญ้าที่สำคัญของฟุตบอลไทยต่อจากนี้ครับ
ขอบคุณคุณธนิตค่ะ
ขอบคุณครับ